สวัสดีครับ สวัสดีครับผมนุนันทภูมินะครับวันนี้พบเจอกันวันที่ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย วันที่สองนะครับวันที่สอง ตุลาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เมื่อวานนี้โดนหวยกินนะครับซื้อแปดหกหวยออกแปดสามจำได้ นะครับ ก็วันนี้ก็ อยู่ที่สวนหลังศูนย์ นะครับเข้ามาตอนเย็นๆแล้ว ครับก็มาเที่ยวชมหน่อย นะครับเพราะว่าเดี๋ยว พรุ่งนี้มะรืนนี้นะฮะก็จะขึ้นไปที่ศรีสะเกษนะครับ ไปศรีสะเกษแล้วก็จะไปพ่นสารให้สวนที่บุรีรัมย์ สวนเฮียสุวิทย์นะครับ นัดไว้วันที่สี่ นะครับก็เลยมาดูหน่อย นะครับเข้าแวะมาหาพี่ต๋องที่สวนหลังศูนย์นะครับ นี้ก็เลยมาดู โอ้โหพอฝนตกหนักมากนะครับ ก็มาอัปเดตอาการข้างในกันหน่อย นะครับก็เดี๋ยวกลับหน้ากล้องให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่ก็อยู่ในระหว่างสะสมอาหารนะครับ บ่มใบ นะครับ นี่ ด้านในต้นนะครับก็จะมีแขนง นะครับ ชั่วโมงนี้ก็ ต้องรอสภาพอากาศนะครับเพราะว่าภาคตะวันออกนี้ฝนเยอะมากนะครับ ตอนนี้ฝนเยอะมากนะครับก็พยายามที่จะ กดใบไว้ เพราะว่าชุดนี้ทำสารไปแล้วนะครับทำสารเมื่อ เอ่อสิงหานะครับปลายสิงหา แต่ฝนเยอะมากนะครับนี่รอย ตัดหญ้านะครับเนี่ยเอารถเข้ามาตัดหญ้าดูรอยดิ มันฉ่ำน้ำมากนะครับเพราะว่าฝนมันตกตลอดเลย นะครับ ก็มีจะแทงแทงมาเหมือนกันนะเนี่ย แต่ก็ไม่มีอะไรนะครับ แพมมาอันนี้ก็รอแค่ สภาพอากาศเอื้อเองนะครับสภาพอากาศให้มันเอื้อ พอใบก็โอเคละนะครับ รอสภาพอากาศมาแล้วก็ พาดโคนกลางโคนได้เลยครับ แล้วก็เกี่ยวแขนงนะครับ นี่ก็อยู่ด้านใน พามาอัปเดตหน่อยนะครับไม่ได้เข้ามานานแล้ว นะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ฝนเยอะมากนะครับ ชึบ อืม โอ้ย คือใบพร้อมแล้วนะครับใบมาพร้อม แต่สภาพอากาศมันไม่เอื้อนะครับ ก็จะยังไม่ได้ดอกนะครับเพราะว่าสภาพอากาศมันไม่ให้ สภาพอากาศที่มันเอื้อหมายความว่าความชื้นสัมผัสในอากาศเนี่ยเขาจะลดลงนะครับก็คือความชื้นสัมผัสในอากาศน่าจะต่ำกว่าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ อะไรอีก ฝนทิ้งช่วงครับอย่างน้อยต้องมีประมาณสิบวันนะครับ ประมาณสิบวันถ้าสิบห้าวันนี้โอ้โหกำลังดีเลยนะครับ ก็พอมีโอกาสทำให้โคนมันแห้งได้บ้างอะไรเงี้ยครับ นั่นคือสภาพอากาศที่มันเอื้อนะ นะครับแต่ตอนนี้คือตกทุกวันนะครับ สองวันตกสามวันตก นะครับแบบนี้ก็ไม่สามารถที่จะออกมาเป็นดอกได้นะฮะ ถ้าเป็นสูตรทางใต้นี่ก็คือต้องกดใบกันเต็มที่นะครับแต่อันนี้ภาคตะวันออกก็ไม่ต้องถึงขนาดนั้นถ้าเปรียบเทียบทางใต้กับทางตะวันออกผมว่าทางใต้นี่หินกว่านะฮะ จะโหดกว่าหน่อยนึงเพราะว่า ทางใต้เนี่ยฝนจะชุกมากนะครับก็คือจะต้องมีในเรื่องของกดใบ ภาคตะวันออกนี่ยังถือว่าซอฟต์ซอฟสบายสบายนะครับ ทุเรียนก็ราคาดีมากนะครับเมื่อวานนี้น้องก็ส่งข่าวมาว่า เอ่อความหนามไปที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะครับ เมื่อวานนี้น้องส่งข่าวมาน้องอยู่ที่นครศรีธรรมราชนะครับ บอกว่าโหหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเลย นะครับ ซึ่งราคาสูงมากนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยว ไว้พูดคุยกันนะครับเพราะว่าเตรียมตัวพรุ่งนี้ก็เดินทางนะครับ โอเคครับลากันไปครับเพื่อนๆ